ครับก็สวัสดีครับสำหรับ เราก็ใช้รถ นิสสัน ฟรอนเทีย แซด ดี สามพัน รถเราก็ได้ลากมาจาก อำเภอบ้านฝางขอนแก่น เราขี่มาดีๆก็รู้สึกว่าดับกลางอากาศนะครับ ไปหาช่างก็ บอกว่าปั๊มพัง หรืออะไรต่างๆพัง เราก็เลยตัดสินใจ จ้างรถลากมาที่บ้าน แล้วเราจะ ลองมาทำเองดูนะครับว่านิสสันฟรอนเทีย แซด ดี สามพัน นี่ปัญหาอยู่ตรงไหน คือเราขี่มาดีมันดับกลางอากาศนะครับ เราก็ได้มาทำการเปลี่ยนกอง กองเขาเรียกว่ากอง ปั๊มนะครับ
โซล่า
ปั๊มโซล่ากองปั๊มโซล่าดู นะครับ แล้วก็เราจะสายตัวนี้มันหลวมนะครับ เราก็จะมาใส่ อ่านี่เป็นกองจากปั๊มโซล่าที่ไปปั๊ม ในตัวรถนะครับ หรือก็เป็นสายมาจากถังน้ำมัน ลองดูว่ามันจะติดไหมถ้าไปหาช่างก็หลายอย่างนะครับ ก็ลากมาที่บ้านตัดสินใจทำเอง ลองโยกดูครับ เปลี่ยนปั๊มกอง แล้วก็มาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ปรากฏว่า ไดสตาร์ทก็สตาร์ทแล้วก็เหมือนกับเฟืองรูด ไงก็ไม่รู้ นะครับ เราก็ตัดสินใจ เปลี่ยนกรองโซล่าดูนะครับ แล้วก็ แยกแล้วนะครับ แล้วเราก็จะเปลี่ยนกรอง อากาศพอรถเราใช้มานานก็ กรองอากาศเราก็จะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เปลี่ยนลองดูเพราะตัวนี้เราไม่เคยเปลี่ยนเลยมีแต่ใช้อย่างเดียวรถ ก็เปลี่ยนกรองอากาศดู กรอง น้ำมัน ครับนี่เราใช้นิสสันฟรอนเทียนะครับ ก็ลองมาทำเองดู ถ้าไปถามช่างก็ยาวเลยครับ บอกว่าเป็นปั๊ม ปั๊มในตัวเครื่องแพงมาก ช่างบอกว่าเสีย แต่เราก็ยังไม่ได้เช็ค ครับ โยกดูครับ เราจะสตาร์ทดูนะครับ ว่าจะติดไหม เพราะเราขี่มาดีๆดับกลางอากาศนะครับ ก็ลองซ่อมเองนะครับ ไดสตาร์ทก็ดังแรงมาก ลองดูนะครับ ก็ไม่เคยเจอนะครับ ขับรถมาดีๆดับกลางอากาศ ก็รู้สึกว่าติดแต่สะดุดแล้วก็ดับนะครับ ครับแค่นี้ก่อนครับแล้วเราจะลองทดสอบดูครับขอบคุณครับที่ติดตาม